นี่เรากำลังโดนบูลลี่กันอยู่หรือเปล่าคะ การบูลลี่ในประเทศไทยเราเนี่ยเป็นอันดับสองของโลกเลยนะคะ ถ้าเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยก็คือญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะโดนล้อเรื่องรูปร่างหน้าตา อ้วนดำไม่สวย แล้วก็โดนเหยียดเพศอีกต่างหาก ตุ๊ด ทอม กระเทย ตลาดล่าง ปัญญาอ่อน โอ้มาสารพัดเลยค่ะ คำเหล่านี้คือคำที่บูลลี่ทั้งนั้นเลยนะคะ ทีนี้เราจะรับมือกับเรื่องพวกนี้ยังไงล่ะ การโดนบูลลี่ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องทนนะคะ แต่เราจะรับมือกับมันยังไงล่ะ หนึ่ง ไม่โทษตัวเองนะคะ เราไม่ใช่คนผิดค่ะ การที่เราไม่เหมือนคนอื่นไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะคะ เราไม่สมควรที่จะโดนแกล้งหรือโดนบูลลี่เลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นต้องไม่โทษตัวเองและรักตัวเองให้มากๆนะคะ แต่เขาเป็นคนที่มีปัญหา มีปัญหายังไง คิดซะว่าเขาเนี่ยอยู่บ้านไม่มีคนเล่นด้วยนะคะ พอเขามาที่โรงเรียนเขาถึงมาเรียกร้องความสนใจแบบแปลกๆแบบนี้เองค่ะ สองวางเฉยไม่ต้องตอบโต้ใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ปล่อยให้เขาพูดไปเลยค่ะ อย่างพี่นะคะ ตอนเด็กๆเนี่ย เพื่อนก็เรียกอ้วนดำอ้วนดำ แล้วพี่ทำไงคะ พี่ก็ไม่สนค่ะ ปิดหูนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นแบบที่เพื่อนเราพูด ปล่อยให้เขาพูดไปค่ะ เรียกให้เสียงแหบเสียงแห้งไปเลยค่ะ เราไม่หันสักอย่าง ถ้าอยากจะคุยกับเราให้เรียกชื่อเราค่ะ แต่ว่าถ้าเราเนี่ยไปเก็บคำพูดของเขามาใส่ใจเรามากๆ เราก็จะเครียดนะคะ แบบทำไม ทำไมต้องมาว่าฉันนู่นนี่นั่น พี่บอกเลยค่ะเราไม่ต้องสนใจค่ะ ถ้าเราไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูด หรือถ้าเราเป็นแบบที่เขาพูด ถ้าเราอ้วนเราก็ไปลดน้ำหนัก ถ้าเราดำเราก็ทาครีมกันแดดเยอะๆ แล้วก็หลีกเลี่ยงแสงแดดแค่นั้นเองค่ะ สาม เห็นอกเห็นใจเขากลับไปเลยค่ะ ทำไมต้องเห็นอกเห็นใจเขากลับคะพี่ ก็เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหา เป็นคนที่ไม่มีความสุขในชีวิต เขาถึงมาทำตัวแบบนี้ไงคะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่มีความสุขในชีวิต เขาคงจะไม่มาทำตัวอะไรแบบนี้แน่นอนค่ะ เราต้องเห็นอกเห็นใจเขานะคะ อ๋อ การที่เธอมาว่าเราอะแล้วเธอมีความสุขใช่ไหม อ๋อ เรารู้แล้วว่าที่บ้านเธอเนี่ยต้องมีปัญหาแน่ๆเลย เธอต้องมีปมอยู่ที่บ้าน เธอต้องไม่ได้รับความอบอุ่นแน่ๆเลย ที่บ้านเขาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะดุเขามากเลยก็ได้นะคะ จนเขาเนี่ยเก็บกดไม่รู้จะระบายกับใคร เขาถึงมาแสดงพฤติกรรมแบบนี้ที่โรงเรียนไงคะ เพราะเขาเห็นว่าเราอ่อนแอ เขาก็เลยกดขี่ข่มเหงเราว่าเราสารพัด ถ้าเกิดว่าที่บ้านเขามีความสุขนะคะ เขาก็จะไม่ทำกับเราแบบนี้เลยค่ะ สี่ บางครั้งถ้ารุนแรงเกินไป เราก็ต้องปฏิเสธบ้างนะคะ เช่น ถ้าเราทนไม่ไหวแล้วจริงๆ เราก็ตอบกลับไปเลยค่ะหยุด พอได้แล้ว เป็นอะไรมากหรือเปล่า ทำไมจะต้องมาว่าเราอะไรขนาดนี้ เราไม่ชอบ เผื่อเพื่อนรอบข้างของเขาเนี่ยจะได้รู้นะคะว่าเราเนี่ยไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้แล้วนะ ให้หยุดได้แล้ว ถ้าเกิดเขามีสำนึกนะคะ เขาก็จะหยุด แต่ถ้าเขาไม่หยุดล่ะ ถ้าเขาไม่หยุดนะคะ เราก็ไปที่ข้อห้าเลยค่ะ เก็บหลักฐานทุกอย่าง แต่เราต้องไม่แก้แค้นเขากลับนะคะ เพราะการที่แก้แค้นเขากลับเนี่ยเรื่องจะยิ่งเลวร้ายหนักเข้าไปอีกเลยค่ะ เพราะพี่เนี่ยเคยโดนเพื่อนบูลลี่นะคะ ว่าหนักมากๆจนพี่ทนไม่ไหวนะคะ พี่ตอบกลับเขาค่ะ โดยการตบเขาเลยนะคะ แล้วผลคือยังไงคะ กลายเป็นพี่เป็นคนผิด ใช่ค่ะ พี่เป็นคนผิดนะคะ ที่พี่ไปทำร้ายเขา แต่เขาเป็นคนมาว่าพี่ให้พี่เนี่ยบันดาลโทสะ แล้วเขาโดนอะไรไหม เขาไม่โดนอะไรเลยค่ะ แต่พี่เนี่ยกลับโดนไล่ออกไปหน้าห้องคนเดียวเลยนะคะ ให้ไปสำนึกผิด ทั้งๆที่เราก็งงว่าเฮ้ย ก็เพื่อนมันว่าเราอะทำไมต้องไล่เราออกไปคนเดียว ทำไมคนนั้นไม่โดน นี่แหละค่ะ เราอย่าตอบโต้เขากลับนะคะ ให้เราเนี่ยเก็บรวบรวมหลักฐานไว้ทั้งหมด และจัดการทีเดียวเลยค่ะ จัดการยังไง ไปบอกคุณครูและผู้ปกครองเราเลยค่ะ ให้ผู้ปกครองของเราเนี่ยมาคุยกับคุณครูเลย ว่าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่นะ อย่าให้ใครมาทำร้ายเราได้นะคะ หก เชิดใส่ไปเลยค่ะ ตั้งใจเรียน เรียนให้เก่งๆไปเลย ทุ่มเทความสามารถและสนใจสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของเราในอนาคตไปเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยเป็นเด็กเรียนดี กิจกรรมเด่น ทำให้เก่งไปเลยนะคะ ก็จะเป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆหลายๆคนเลยค่ะ ถึงแม้จะมีเพื่อนบางคนที่บูลลี่เรา แต่ก็จะมีเพื่อนอีกหลายๆคนที่ปกป้องเรานะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นเด็กเรียนดี เราติวให้เพื่อนได้ เราช่วยเพื่อนก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็คิดเอาไว้เสมอเลยค่ะ เรามีคุณค่าในตัวเราเอง เราเป็นคนเก่ง เจ็ด ระบายออกมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คุณครู หรือผู้ปกครองพ่อแม่นะคะ บอกเขาไปเลยค่ะ ว่าเรากำลังเจอแบบนี้อยู่และเราก็ไม่ชอบแบบนี้เอามากๆ ให้เขาช่วยหาทางแก้และหาทางออกให้เราด้วยนะคะ เราอย่าเก็บเอาไว้คนเดียวนะคะ เรายังมีคนที่รักเราอีกมากมายเลยค่ะแม้ว่าคนบางคนเขาจะไม่ชอบเราก็เถอะ แต่ก็ยังมีคนอีกหลายๆคนที่เขารักเราอยู่นะคะ ถ้าน้องๆกำลังถูกบูลลี่หรือทำให้เสียความมั่นใจ ก็ลองนำเจ็ดวิธีนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ พี่ฝนเคยเป็นมาก่อนค่ะ และพี่ก็เข้าใจความรู้สึกของเราดีว่าเราเจ็บปวดแค่ไหนนะคะ แต่เราต้องรักตัวเองให้มากๆค่ะ ถ้าเราไม่รักตัวเองและใครจะรักเราล่ะคะ ที่สำคัญคืออย่าให้ใครมาทำร้ายเราค่ะ พี่ก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนที่โดนบูลลี่อยู่ด้วยนะคะ พี่ฝนฝนเคยผ่านเรื่องราวแบบนี้มาก่อน พี่ฝนฝนเข้าใจวัยรุ่นค่ะ ว่ามันเจ็บปวดขนาดไหน แต่ก็ขอให้พวกเราผ่านไปได้นะคะ วันนี้พี่ฝนฝนไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ